ที่ดูนะครับผมทำไมว่าผมถึงกล้าพูดว่าทำไมลูกค้าถึงดูแลรถดี พวกดูพวกลายไม้ต่างๆนะผมคือพวกลายไม้ต่างๆเนี่ยที่อยู่เนี่ยติดรถอย่างเงี้ยเห็นปะปกติอะถ้าคนไม่ดูแลรถก็คือจะใช้ตรงๆไปนะครับผมแต่ดูภายในดีๆนะนอกจากเบาะที่ใช้นั่งแล้วอะ นอกจากเบาะที่ใช้นั่งแล้วส่วนอื่นไม่มีอะไรที่แบบว่าเสียหายเลยนะผมลายไม้ก็ยังอยู่ดียังอยู่ครบนะไม่มีตรงไหนแตกไม่มีตรงไหนเป็นรอยเลยนะผมแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปก็คือจุดใช้งานก็คือเบาะนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็หัวเกียร์นะเนี่ยดูแค่3ชิ้นนะ3ชิ้นนี้โอเคเพราะว่ารถมันใช้งานบ่อยอยู่แล้วแต่ชิ้นอื่นอะลองดูดีๆชิ้นอื่นเนี่ยคือแบบไม่มีแบบเลอะไม่มีแบบแตกไม่มีอะไรเลยนะขนาดหลังคายังสวยอยู่เลยหลังคายังดูดีเลยไม่สกปรกเลยนี่รถปี09ก็ดูจากสภาพเบาะเห็นไหมสภาพเบาะไอ ไม่เหมือนเบาะรถนะมันเหมือนแบบเบาะโซฟานั่งอยู่บ้านคือแบบทั้งตัวใหญ่นะตัวใหญ่รับสรีระนะครับผมแล้วก็เบาะค่อนข้างนุ่มเลยนุ่มมากๆเลยผมชอบมากๆเลยก็ออกรถกับผมไปบอกเลยว่าใหม่ทั้งคันนะครับผมอย่างที่บอกไปนะยางก็เปลี่ยนนะครับผมฟิล์มก็เปลี่ยนแล้วผมบอกเลยว่าไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะครับผมที่ทำผมทำทุกคันนะครับผม ทั้งฟิล์มนะ ยางนะครับผมแล้วก็ภายในนะอันนี้ทำไมถึงทำทุกคันคันไหนที่มีปัญหาทำนะครับผมถ้าคันไหนมาสภาพสวยๆก็ปล่อยไว้จะไปทำทำไมถูกไหม รถมันสภาพดีอยู่แล้วเวลาซื้อเข้ามา ตัดไฟด้านหน้านะผมเดี๋ยวมันเหลืองนะมันเหลืองเดี๋ยวผมขัดให้นะครับผมส่วนยางนะครับผมมีเปลี่ยนมาให้เลยนะครับผมทั้ง4เส้นเลยนะทั้ง4เส้นเลยผมจำไม่ได้ว่ายางปีเก่าของเขาอ่ะมันเป็น ปี 2011 หรือเปล่านะปี 2011 หรือเปล่าหรือปี 2016 นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคแต่ผมเปลี่ยนมาให้นะครับผมทั้ง4เส้นเลยนะเป็นของ มิชลินนะครับผมเปลี่ยนมาของมิชลินนะครับผมปี 2020 นะโอเคยางใหม่แล้วนะครับผม4เส้นนะแล้วก็ขึ้นมานะครับผมจะเป็นฟิล์มนะครับผมฟิล์มผมก็เปลี่ยนให้ทั้งคันเลยนะผมก็ ราคาก็ช่างมันนะครับผมเจ้านายจ่ายฟิล์มใหม่นะครับผมฟิล์มใหม่ยางใหม่นะแต่กระจกตัวเดิมนะครับผมกระจกเป็นของนิสสันเหมือนเดิมนะนี่ โลโก้ยังอยู่นะครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปน่าจะคลิปก่อนๆหน้านี้นะผมถ้าดูเรื่องกระจกนะว่า เคยมีเปลี่ยนกระจกมาไหมอะไรยังไงเนี่ยก็ลองมาดูที่โลโก้นะครับผมเพราะว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยเขาจะมีโลโก้มีอะไรติดอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังคาต่อมาเคาะหลังคาดู เห็นปะบางนะบางมากเลยเพราะปกติหลังคานี้จะไม่ใช่เสียงนี้เลยนะ นี่หมดเลย ก็ดูจากการจอดรถจอดไอ รถสภาพรถอะไรพวกนี้ก็ดูแลรถมาอย่างดีนะผมเพราะว่าผมบอกเลยว่าสีหลังคานี่ไม่ซีดเลยนะสีหลังคาไม่ซีดเลยก็ดูแลรถอย่างดีนะผมจอดร่มนะจอดร่มมีล้างมีขัดดูตลอดนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปแล้วผมลูกค้าเก่าค่อนข้างจะดูแลรถเป็นอย่างดีนะ เวลาแล้วก็เวลามาทำสีนะครับผมเราจะไม่เก็บหลังคานะเพราะว่าตัวหลังคาเนี่ยจะเป็นตัวชี้นะครับผมว่ารถคุณทำไมถึงต้องทำสีหลังคา อาจจะคว่ำมาหรือเปล่าอะไรมาหรือเปล่าชนหนักหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เวลาจริงๆอ่ะรถมือสองอ่ะมันมีอยู่แล้วนะผมที่ว่าต้องเก็บงานสีนะคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่จะไม่ทำหลังคาเด็ดขาดนะครับผมบอกเลยจะไม่ทำหลังคาเด็ดขาดนะ เพราะว่าถ้าทำหลังคาไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะผมทำไมคุณถึงทำสีหลังคารถคุณคว่ำมาหรือเปล่ารถคุณโดนอะไรมาหรือเปล่าถูกไหมเพราะว่าตัวหลังคาเนี่ยมันตัวบนสุดอย่างที่เห็นนะครับผมมันเป็นตัวบนสุดเลยถ้าเราทำสีหลังคาเนี่ยผมบอกเลยว่าลูกค้าจะคิด คนที่มาซื้อรถเนี่ยหรือลูกค้าที่เข้ามาดูรถของเราเนี่ยเขาจะคิดเลยว่าเอ้ยหลังคายังทำสีไม่เลยแล้วข้างล่างมันจะหนักขนาดไหนถูกปะเห็นไหมแต่ผมบอกเลยว่าทำสีของเราเนี่ยจะไม่ได้ทำ ทั้งคันนะครับผมไม่ได้ทำทั้งคันนะตรงไหนที่ว่า มีรอยมีอะไรอย่างเงี้ยเราจะลองขัดกันก่อนอยู่แล้วนะครับผมเราจะขัดก่อนนะเพราะว่า ถ้าทำสีไปอย่างที่บอกนะผมทำสีไปมันก็จะหนานะก็เข้ามาก็ล้างขัดก่อนนะครับผมถ้าตรงไหนขัดรอยออกโอเคเราก็ไม่ทำนะครับผมตรงไหนที่ว่า มีรอยบุบนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวดันละกิมได้นะครับผมก็จะมีที่ทำสีก็จะมีพวกสีซีดนะครับผมสีซีดสีบางนะที่ว่าเวลารถเข้ามาใหม่ๆนะครับผม โอเคมา เวลาลูกค้ามาดูรถหลายๆคันเห็นไหมไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกซุ้มล้อพวกโป่งล้ออะไรเงี้ยที่ว่าแบบมันตัดสีดำมาอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าชิ้นนั้นอ่ะชิ้นงานนั้นอ่ะคือซ่อมแซมไม่ได้นะผมชิ้นงานนั้นซ่อมแซมไม่ได้นะอย่างตัวนี้นะอย่างตัวนี้นะครับผมที่ผมบอกเลยว่ามันซ่อมแซมไม่ได้ทำไมถึงซ่อมแซมไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นพลาสติกนะครับผมและเป็นพลาสติกดำทั้งชิ้นนะข้างในก็เป็นเนื้อพลาสติกนะครับผมพูดเลยว่าผมกล้าพูดเลยต่อให้จะพ่นสีไปยังไงสีมันก็ลอกผมได้แค่ช่วยให้มันสวยขึ้นแต่ไม่ได้ช่วยให้มันแบบอยู่ถาวรนะเหมือนแบบรถออกมาใหม่เงี้ยคือมันทำไม่ได้จริงๆผมพูดเลย ถ้าช่วยให้สวยขึ้นคือได้ก็คือชะลอไปแต่ถามว่ามันจะกลับมาด่างไหมมันกลับมาด่างอยู่แล้วครับแต่คือมันก็นานอยู่เพราะว่าเราต้องลงทั้งวอยลงทั้งแว็กซี่นะครับผมเพื่อแบบว่าให้มันเก็บได้นานที่สุดอ่ะ คราวนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะ เลอะๆหน่อยนะภายในเพราะว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าก่อนเลย มา คราวนี้ผมดูจากภายในแล้วนะครับผมไอ เรื่องเบาะเรื่องอะไรพวกนี้ผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่ามันต้องทำอยู่แล้วนะครับผมสำหรับรถปีนี้นะรถปี09เนี่ย คือด้วยอายุการใช้งานของเขานะครับผมพวกเบาะพวกอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบหนังแตกนะครับผมสีร่อนนะสีลอกนะครับผมแต่ ที่ดูนะครับผมทำไมว่าผมถึงกล้าพูดว่าทำไมลูกค้าถึงดูแลรถดี พวกดูพวกลายไม้ต่างๆนะผมคือพวกลายไม้ต่างๆเนี่ยที่อยู่เนี่ยติดรถอย่างเงี้ยเห็นปะปกติอะถ้าคนไม่ดูแลรถก็คือจะใช้ตรงๆไปนะครับผมแต่ดูภายในดีๆนะนอกจากเบาะที่ใช้นั่งแล้วอะ นอกจากเบาะที่ใช้นั่งแล้วส่วนอื่นไม่มีอะไรที่แบบว่าเสียหายเลยนะผมลายไม้ก็ยังอยู่ดียังอยู่ครบนะไม่มีตรงไหนแตกไม่มีตรงไหนเป็นรอยเลยนะผมแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปก็คือจุดใช้งานก็คือเบาะนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็หัวเกียร์นะเนี่ยดูแค่3ชิ้นนะ3ชิ้นนี้โอเคเพราะว่ารถมันใช้งานบ่อยอยู่แล้วแต่ชิ้นอื่นอะลองดูดีๆชิ้นอื่นเนี่ยคือแบบไม่มีแบบเลอะไม่มีแบบแตกไม่มีอะไรเลยนะขนาดหลังคายังสวยอยู่เลยหลังคายังดูดีเลยไม่สกปรกเลยนี่รถปี09ก็ดูจากสภาพเบาะเห็นไหมสภาพเบาะไอ ไม่เหมือนเบาะรถนะมันเหมือนแบบเบาะโซฟานั่งอยู่บ้านคือแบบทั้งตัวใหญ่นะตัวใหญ่รับสรีระนะครับผมแล้วก็เบาะค่อนข้างนุ่มเลยนุ่มมากๆเลยผมชอบมากๆเลยแค่หนังนะครับผมที่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนหรือต้องพ่นนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง โห เสียงเงียบนะ เสียงเงียบมากๆเลย เสียงเงียบมากๆเลย มาเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูลายไม้กันนะว่าทำไมผมถึงบอกว่ารถคันนี้สวยดูดิดูสภาพนะ นอกจากส่วนที่ผมบอกไปว่านอกจากส่วนเบาะแล้วส่วนพวงมาลัยแล้วก็หัวเกียร์เนี่ยคือไม่มีตรงไหนแบบว่าที่แบบเป็นรอยเป็นอะไรเลยนะคือลายไม้เขายังแบบเนียนอยู่เลยนะเนียน ปกติอะรถอะมัน10 ปีขนาดเนี้ยมัน ยังไงก็ต้องมีรอยอะต้องมีรอยต้องมีแบบรอยอะไรอยู่แล้วอะแท่นเครื่องปกตินะผมไม่มีสั่นนะแล้วก็ rack ช่วงล่างผมลองหมุนพวงมาลัยดูก็ไม่มีเสียงนะผมก็เดี๋ยวต่อไป สำหรับนิสสันนะครับผมที่ลูกค้าชอบกังวลเรื่องเกียร์ลองมาดูเกียร์กันนะครับผมว่ามันเปลี่ยนปกติหรือเปล่ามีกระชากอะไรไหมนะครับผม โอเค ปกตินะ ไม่สั่นนะครับผมเพราะว่า ถ้าใส่ R ใส่ R ใส่ D แล้วมันสั่น ใส่ R ใส่ D แล้วมันสั่นก็แท่นเครื่องนะครับผมแท่นเครื่องมีปัญหานะโอเค มาก็ไล่ๆลงมาทีละเกียร์นะครับผม โอเคอันนี้ก็ เล่น Tiptronic ได้นะครับผมมี1 2 3นะโอเคมีทั้งหมด3เกียร์นะครับผม โอเค โอเค โอเคครับผมเกียร์แท่นเครื่องไม่มีปัญหานะเกียร์แท่นเครื่องไม่มีปัญหา รถสภาพโอเคมากๆเลยนะผมแล้วก็คันนี้ผมบอกเลยว่าเอาออกไปขับวิ่งปกตินะครับผมไม่มีปัญหานะไม่มีแบบวิ่งไปแล้วแบบเครื่องวูบอะไรเงี้ยแล้วก็เครื่องวิ่งไม่เต็มสูบไม่มีปัญหานะครับผมเครื่องช่วงล่างทั้งหมดใช้ได้แล้วนะครับผมแล้วคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาถูกมากๆเป็น rare item ด้วยนะครับผมราคา 255,000 บาทนะครับผม
โซฟา
มันไม่เหมือนเบาะรถอ่ะมันเหมือนโซฟามากกว่า นี่เห็นปะ เนี่ยดูดิ มันแทบจะแบบไม่มีรอยเลยลายไม้คือสวยมากๆเลยแล้วก็มีที่พักแขนนะที่พักแขนใหญ่มากเลยนะ เหมือนโซฟาอยู่บ้านอะจริงจริง ดูรถสมัยนี้ดิแบบมันไม่มีนะตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โอเคสภาพนั่งสบายมากๆนะครับผมใช่ผมก็จะมีพี่ผมคนนึงพี่ตั้ม เขาก็จะอยู่ จัดซื้อนะครับผมก็ไปดูรถดูลานส่วนมากก็จะเป็นของเขาจะเป็นตัว body นะครับผม body ด้านนอกนะ body ด้านนอกเขาก็จะดู body ด้านในตัวรถ body คือแบบดูรถโดยรวมนะครับผมส่วนผมก็คือเป็นฝ่ายซ่อมบำรุงนะก็คือแบบว่าต้องเจาะเข้าไปอีกนะครับผมก็จากพี่ตั้มไปดูแบบพวกโครงสร้างพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็จะมาเจาะลงทั้งเครื่องนะครับผมลงทั้งช่วงล่างด้วยนะแล้วก็ภายในด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกัน อาจจะเลอะๆหน่อยนะยังไม่ได้ล้างมา เหมือนฝาเบนซ์นะเหมือนฝาเบนซ์เลย โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็ไล่ไปเลยนะตั้งแต่ฝั่งนู้นเห็นไหม อันนี้เป็นเซนเซอร์ไล่หนู
อ่า
ใช่เซนเซอร์ไล่หนู จริง
เออลองพูดได้พูดได้
ไล่หนูไล่หนู ตัวนี้นะตัวนี้ถ้าได้ไปไม่ต้องตกใจครับผมตัวนี้ไล่หนูนะเป็นแบบวิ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 บ
ผมก็จะมีเสียงอันนี้ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ใช่ไหม
ใช่มันจะมีเสียง ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นี่เป็นเสียงไล่หนู
ลองดูดิ
นี่
ดีไหม
มันก็ดีนะเพราะว่าอันนี้เอาจริงๆนะ ผมเคยเจอรถที่หนูกัดแต่คันนี้ไม่มีรอยเลย เพราะปกติเวลาแบบไปจอดตามข้างทางอย่างนี้ใช่ไหม นี่พวกนี้นะหนูกัดนี่อีกแต่ดูสภาพรถคันนี้ดิสภาพรถคันนี้คือแบบไม่มีรอยกัดเลยจริงๆก็เขาติดไว้แหละมันช่วยได้อยู่แล้วโอเคมาก็มาดูนะครับผมตัว body รถนะ body ตัวรถนะครับผมเปรียบเทียบนะทั้งสองฝั่งนะครับผมก็มาชิ้นแรกที่เราเห็นก็จะเป็นฝากระโปรงนะครับผมฝากระโปรงก็มาดูหัวน็อตนะครับ มาดูหัวน็อตนะไม่เคยถอดนะครับผมหัวเดิมนะแล้วก็มาจิกซีลยางดูนะครับผม ว่าแข็งไปไหมหรือนิ่มไปไหมถ้าแข็งไปก็ทำสีมาหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าถ้าไม่ทำสีตัวซีลยางของเขาอย่างที่ผมเคยพูดไปนะผมหลายคลิปนะมันก็จะสามารถจิกลงนะครับผมจิกลงแล้วมันก็คืนตัวได้นะแล้วก็ตัวไหนที่นิ่มไปตัวนิ่มไปก็จะเป็นเปลี่ยนมานะครับผมโอเคสติกเกอร์มีนะ
เห็นหมดเลย
นี่ ข้างหน้าอย่างที่บอกไปนะคือโล่งมากเลยนะคือแบบเห็นหมดเลยว่าชนม้าเปล่าไม่ชนม้าเปล่าดูง่ายมากเลยนะครับเทียน่าตัวนี้นะ คานเดิมนะครับผมคานเดิมหมดเลยนะคือต่อมาเหมือนนี้เลยนะครับผมคานเดิมไม่มีชนนะโอเค สภาพรถถ้าผมตีคันนี้นะโดยรวมนะครับผมสภาพรถค่อนข้างสวยนะผมให้เกิน 95% เลยนะผมก็จะเหลือแค่ทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็เก็บภายในนิดหน่อยนะผมบอกเลยว่าคันนี้รถค่อนข้างโอเคเลยไม่ต้องค่อนข้างโอเครถโอเคมากเลยนะครับผมคันนี้นะ โอเคก็ถ้าใครสนใจนะผมอย่าลืมนะครับผมติดต่อมาทางเราแล้วผม RegentHome Car นะมีทั้ง Line IG Twitter Line IG Twitter Facebook เบอร์โทรมีหมดนะครับผมแค่พิมพ์ชื่อ RegentHome Car ไปก็จะเห็นของเราแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจรีบติดต่อมานะครับผมคันนี้ Nissan Teana JK 200นะครับผมปี 2009 นะ รถมือเดียวนะครับผมไมล์แท้นะประวัติศูนย์มีครบนะครับผมราคา 255,000 บาทนะครับผมสนใจรีบติดต่อมานะ สนใจรีบติดต่อมานะผมเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้มากมายนะผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ